สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้เราอยู่กันที่ไหนคะ
วันนี้นะคะเราอยู่กันที่บ้านหัวทะเลตำบลนาเคียนอำเภอเมืองจังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะ
แล้ววันนี้เรามาทำอะไรกันคะ
วันนี้นะคะเราจะมาทำแกงไตปลาหรือว่าแกงพุงปลาของภาคใต้นั่นเองค่ะ แต่จะมีวิธีการทำยังไงนะคะ เราไปติดตามกันเลยค่ะ
ไปเลย
นี่นะคะเป็นป่าชาวบ้านของเราค่ะ วันนี้เรามาทำความรู้จักกับป่าชาวบ้านของเรากันเลยดีกว่าค่ะ ไม่ทราบว่าชื่ออะไรคะ
มาริยะมัชริวะค่ะ
ค่ะแล้วสำหรับแกงไตปลาเนี่ยมันมีความสำคัญยังไงบ้างคะ
เป็นอาหารของพื้นบ้านของภาคใต้ค่ะ
แล้วทำไมคนภาคใต้ถึงนิยมรับประทานแกงไตปลากันคะ
มีรสชาติเผ็ดร้อนถูกปากของชาวบ้านค่ะ
แล้วแกงไตปลาเนี่ยนิยมรับประทานกับอะไรบ้างคะ
นิยมกินกับข้าวกับขนมจีนค่ะ
แล้ววันนี้มีวัตถุดิบอะไรบ้างคะ
อ๋อ นี่คือพุงปลาค่ะ
พุงปลานะคะ
เครื่องแกงค่ะ
เครื่องแกงค่ะ
มีสมุนไพรที่ใส่ของพุงปลาค่ะ
ค่ะ
มีผัก ที่ใส่ใน
ค่ะผักเคียงค่ะ
กุ้งค่ะ
ก็กุ้งนะคะ ถ้างั้นเราไป ดูวิธีการทำกันเลยค่ะ แล้วนะคะ เราก็จะใส่เครื่องแกงลงไปเลยค่ะ
Yo. Duk ingat, duk ingat.
ค่ะแล้วรอให้มันเดือดนะคะ ค่ะเมื่อน้ำเดือดแล้วนะคะ เราก็ใส่ผักลงไปเลยค่ะ ตั้งไว้สักครู่นะคะ น้ำเดือดแล้วนะคะลำดับต่อไปเราก็ใส่กุ้งเลยค่ะ แล้วก็ใส่พุงปลาค่ะ
ใส่
ก็ต่อไปนะคะจะเป็นใบมะกรูด
ตะไคร้นะคะ แล้วก็
ใส่ต่างใบแบบนี้
ค่ะ ค่ะแล้วรอให้เดือดนะคะ
และนี่นะคะก็เป็นแกงไตปลานะคะ ที่เราทำเสร็จเมื่อกี้ค่ะ และวันนี้เราก็จะมากินกับขนมจีนนะคะ เชิญเลยค่ะ
น่าอร่อยมากเลยค่ะ
อร่อยไหมคะ
อร่อยมากเลยค่ะ เป็นไงบ้างคะ อร่อยค่ะ และวันนี้นะคะ เราก็ต้องขอตัวไปกินแกงไตปลากันก่อนนะคะ ค่ะและวันนี้นะคะ เราก็ต้องขอบคุณป่าชาวบ้านของเรามากๆเลยนะคะ ที่มาให้ความรู้และก็สอนวิธีการทำแกงไตปลาค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ